เมียตายผ่านไป 2 เดือน เราจะแต่งงานกับน้องเมียได้ไหม อันนี้เป็นเรื่องปกติแล้ว โดยทั่วไปแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับ โดยทั่วไปถ้าน้องเมียเนี่ย ยิ่งถ้าหน้าตาดีเนี่ยนะ เราจะดีเป็นพิเศษนะ <laughs> โดยทั่วไปนะครับ <laughs> ที่เขาถามเนี่ยคือเมียตายไป 2 เดือน เราก็จะแต่งงานกับน้องเมียได้ไหม พี่น้องครับ ฟังให้ดีฟังให้ชัดคำถามนะ อย่าว่าแต่ผ่านไป 2 เดือน ตายเช้า แต่งงานเย็นก็เซาะแล้วนะ แต่นั่นแหละ พ่อตาเอาไม้เท้าตีหัวแหละ รีบเกิน แต่จะบอกว่าฮุกมเนี่ยเซาะ ที่ไม่เซาะ เมียยังมีชีวิตอยู่ นั่นไม่เซาะ ไม่เซาะที่ว่าไม่เซาะนี้ เพราะศาสนาห้ามรวม ไม่ใช่ไม่เซาะนิกะห์นะ ไม่เซาะรวม น้องเมียเป็นผู้หญิงที่เซาะนิกะห์กับเรานะ เรามีน้ำละหมาด ไปถูกน้องเมีย batal nama yang ทำไมล่ะ เพราะมันเซาะนิกะห์ ไอ้ที่ไม่เซาะนิกะห์ น้องสาวเราเอง อันนั้นไม่เซาะ เมียเราตายหรือไม่ตายก็ไม่เซาะนิกะห์ นิกะห์กับน้องเอง <laughs> ส่วนน้องเมียไม่เซาะรวม ไม่ใช่ไม่เซาะนิกะห์ นั่นต้องเข้าใจให้ดีนั่น หมายความว่าถ้าตายปั๊บ เท่ากับเราไม่มีเมียแล้วแหละ ฮุกมเซาะในการนิกะห์ อย่าว่าแต่ 2 เดือนข้างหน้าเลย 2 วันข้างหน้าก็เซาะแล้ว 2 ชั่วโมงข้างหน้าก็เซาะแล้ว ฮุกมเซาะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลิกภรรยา จะเอาน้องเมีย เลิกเมียจะเอาน้องเมีย ถ้าเราเลิกหนึ่ง <laughs> ถ้าเราเลิกหนึ่งหรือสอง เขาเรียกว่า เอดอฮ์รอญะอี ยังไม่สามารถจะนิกะห์กับน้องเมียได้ ต้องรอให้เมียของเราเนี่ยหมดเอดะห์ก่อน เนี่ยพี่น้องจำให้ดีนั่น ถามว่าทำไมล่ะ เพราะตอนที่เราเลิกภรรยาหนึ่งหรือสองตอลักนั้น นาฟะกอฮ์ยังวาญิบบนเราต้องส่งนะ เขายังเป็นภรรยาของเรา วาญิบต้องส่งนะ เพียงแต่ว่าศาสนาปิดประตูการเอาความสุขกับนาง เพราะเราเลิกกับนางแล้ว เข้าใจไหมเนี่ย แต่ถามว่าเขายังอยู่ในคำว่าเมียเราไหม ยังอยู่ในคำว่าเมียเรา เพราะเมื่อหนึ่งเมื่อใดยังไม่พ้นเอดะห์ ถ้าเรารอเยาะปั๊บ กลับมาเป็นเมียเราทันที เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราตอลักสาม นั่นก็เรียกว่าบาเอ็นแล้ว เมื่อเป็นบาเอ็น ตอลักตอนเช้า ตอนเย็นนิกาห์น้องเมียได้เลย คือฮุกกลมนะครับ ไม่ใช่ผมแนะนำให้ท่านทำแบบนั้นนะ ฮุกกลมเป็นอย่างนี้นะครับ แต่การที่เรา ถ้าภรรยาเรายังมีชีวิตอยู่ ด้วยมารยาทแล้วเราอย่าเอาน้องเมีย อย่าไปข้องแวะ จะเป็นน้องเมียหรือพี่เมียก็แล้วแต่ เราจะกลายเป็นคนที่เสียคน จะเป็นคนที่เขาไม่นับถือทีเดียว ถ้าเขาตายไปแล้วว่าไปอย่าง เขาตายไปแล้ว เขาก็ยังเห็นเราเป็นคนดีไม่อยากได้ใครเว้ย เอาน้องเมียมาจับดีกว่า เอ็นดู ก็ไม่เป็นไรแบบนั้น แต่ถ้าเลิกเมียเพราะว่าชอบน้องเมียอย่างเงี้ย อย่า ปวดหัว <laughs> ปวดหัวแหละ เป็นขี้ปากเพื่อนนะที่นั่น อย่าแหละ <coughs> ผู้หญิงก็ลุยไป <laughs> ไม่ใช่ว่าในโลกเนี้ยมีผู้หญิงในบ้านนั้นหรอก บ้านอื่นไม่มี ยังมีเป็นล้านอยู่ผู้หญิง <laughs> พี่น้องครับ พี่น้องน่าจะรู้จักต้นมะขามนะ ใบมันเยอะ ยุคอาคิรซามานผู้หญิงเยอะกว่าใบมะขามซะอีก นี่คือความจริงนะครับ เลยอย่าเวียนครกเลย อย่า <laughs> ไม่ดี